แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเขาเป็นผู้ชายอ้ายเป็นผู้ชาย คือเขายังไม่ไลค์โบเหรอ <laughs> กดใจ อ้าว ออกเลย <laughs> ขอโทษ
อ้าว นี่ละลูกละ
อ้าว แล้วลูกคนเนี้ย
อ่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้เป็นวันที่เช้ามาก คือดิฉันเนี่ยต้องไปจ่ายตลาดแต่เช้าเลย ตอนนี้ประมาณ7 โมงเราซื้อของกันเสร็จแล้ว นี่ของของเรา นี่ของของเรา โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะรอสายๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรับพี่นกน้อยที่โผบินนะคะ ตอนนี้เราก็จะชิลๆ relax แล้วค่ะ เพราะว่าซื้อของเสร็จแล้ว สวัสดีค่ะ เรามาเปิดคลิปกันแบบยิ่งใหญ่อลังการกันอีกรอบนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าเราจะมาทำน้ำยาปูกันนะคะ เราไม่เคยทำน้ำยาปูนะทำแต่น้ำยากะทิอะทุกคน แต่ว่าวันนี้จะเป็นน้ำยาปู คือมันจะแบบอลังการงานสร้างหน่อยนะคะโบว่าต้องขออภัยด้วยถ้ามันอลังการงานสร้างเกินไป วันนี้นะคะมาม่า อยู่บ้านเหงาไหม
เหงาค่ะ
และจะดีไหมถ้ามีแอปที่มีเพื่อนคุย
ดีค่ะชอบ
โอ้โห วันนี้นะคะ เดี๋ยวมาแนะนำหนึ่งแอปนะคะ ที่นอกจากแอปที่เราจะใช้ไว้หาคู่แล้วเนี่ย เรายังมีแอปที่เอาไว้หาเพื่อนหรือว่าจะหาคู่ก็ได้นะคะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปเล่นแอปนั้นเนี่ย เราขอแต่งหน้าก่อนเดี๋ยวเราไม่สวย แต่แอปนี้ก็ไม่ได้เห็นหน้านะ แต่ว่ามันคือ inner มาแล้วค่ะทุกคนจะบอกว่าตอนนี้นะคะ เราแปลงร่างเป็นเสือสมิงเรียบร้อยแล้วนะคะ คือเราสวยมากแล้วค่ะ ตอนนี้เราต้องสร้าง inner ให้ตัวเอง เพราะเรากำลังจะมาหาเพื่อน หรือว่าถ้าดีกว่านั้นเราอาจจะได้ใครสักคนกลับมาด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ แอปนี้นะคะ เป็นแอปที่ค่อนข้างโด่งดังมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการโหลดเขาก่อนนะคะ แอปนี้มีชื่อแอปว่า Litmatch นะคะ
คือเขาจะต่างกับแอปหาคู่ทั่วไปคือเหมือนหาเพื่อนนี่แหละถ้าเกิดคลิกกันก็ค่อยไปเดทหรือว่าถ้าคลิกกันก็ค่อยคุยกันต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมาะสำหรับเสือสมิงเหงาๆอย่างเรานะคะ
เขามีทั้งฟีเจอร์สุ่มโทรสุ่มแชทแล้วก็เป็นปาร์ตี้ด้วยนะทุกคน เดี๋ยวโบจะมาลองเล่นดูว่าเป็นยังไง อันนี้คือการเล่นครั้งแรกเหมือนกันนะ แต่ว่าไปดูจากช่องอื่นรีวิวมาว่า เฮ้ยมันน่าสนใจ อีกอย่างหนึ่งที่จะบอกว่าแอปตัวนี้ว้าวมากคืออะไรรู้ป่ะเขาไม่ได้ให้ใช้รูปส่วนตัวทุกคน แต่ว่าเขาได้ให้เราสร้างอวตารของเราขึ้นมาตัวหนึ่งเลย
ไม่ต้องมาแคร์ว่า เอ๊ะ ฉันเป็นอย่างนี้เธอจะชอบฉันไหมนู่นนี่นั่น คือเราเป็นเพื่อนกันจริงๆทุกคน คือมันแบบหมดความกังวลอะไรต่างๆ นานาไปเลย เดี๋ยวเราโหลดมาเล่นกัน
มา โหลดแล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะที่ฉันจะเข้าแอปแล้วนะคะ แอปนี้นะคะ Litmatch นะคะ อ่ะ ก็ผ่าน Facebook ก็ได้นะ ล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยนะทุกคน เดี๋ยวดิฉันจะเล่นให้ดู เฮ้ย nickname เหรอ โบมา birthday 6 กันยา นี่ไงทุกคนเราสามารถ change อวตารเอ้ย นี่ไงอวตารเราเอ้ย ทุกคนน่ารักมากเลย เฮ้ย ตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้น่ารักนะโบตัวนี้นะ โอเค เรียบร้อย แอปนี้คือปลอดภัยมากๆเลยนะทุกคน เพราะว่าเขาจะไม่มีเกี่ยวกับเรื่อง 18 บวก หรือว่าไม่มีเกี่ยวกับอะไรที่ไม่ดีอะทุกคน คือเขาสแกนให้แล้วนะคะ เป็น community จริงๆ เฮ้ย คนเล่นเยอะมากฮัลโหล ก่อนอื่นนะคะ จะมีการสุ่มแชท สุ่มโทร สุ่มนู่นนี่นั่นนะคะ แต่ว่าดิฉันจะสุ่มแชทก่อน อ่ะทุกคนเราจะมาสุ่มแชทกันก่อน มา เริ่มจากคนแรกลุงน้อยเริ่มนะ อ้าว สวัสดีค่ะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเขาเป็นผู้ชายอ้ายเป็นผู้ชาย ชื่อโบนะคะ ชื่ออะไรเอ่ย ครับผมชื่อก๊อตอ่ะเขาชื่อก๊อตสวัสดีค่ะก๊อตเขินเลยวะ กินอะไรหรือยัง เฮ้ยทุกคนเห็นปะว่ามันจะขึ้นมาไอ้ตรงเนี้ยมันจะขึ้นมา2นาทีเนี่ยโบเหลือเวลาแค่2นาทีแล้วเนี่ยก็คือเราต้องกดหัวใจ match กันทั้งคู่ ถ้าเกิดว่าเรากดหัวใจ match กันทั้งคู่เราจะได้คุยกันต่อ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่กดหัวใจคุณก๊อตเนี่ยจะผ่านไปเลยอ่ะกดหัวใจดิฉันกดหัวใจแล้ว you like him คือเขายังไม่ไลค์โบโบล่ะทานอะไรยังก็ กำลังจะทานค่ะ อะไรอ่ะเฮ้ยเขาไลค์เหมือนกันเว้ยสุดยอดกำลังจะทานนะคะ
เฮ้ยคือแบบคือเราเคยเล่นหลายแอปไงแต่ว่าแอปเนี้ยดีตรงที่ว่าไม่ต้องเห็นรูปนะทุกคนคือเราจะได้คุยกันแบบจริงๆเลยแบบว่าถ้าเกิดเราคลิกกันเนี่ยเราค่อยขอดูรูปกันได้
อ๋อครับแล้วบอยอยู่ไหนอายุ15เกิดมาเป็นสาวรำวงมาใส่ กระโปรงวับวับแวมแวม ทุกคนเขาต้องงงแห่ <laughs> มันก็มีความสนุกอยู่นะอ่ะทุกคนเดี๋ยวโบขอไปสุ่มแชทอีกรอบหนึ่งว่าเราจะได้ใครขอคนต่อไปบ้าง อ่ะคนต่อไปสวัสดีค่ะ ดีคนับทำอะไรอยู่ คะฉันชื่อแอนนาฉันชื่อแอนนานะคะพี่สาวมีพลังวิเศษ เฮ้ยเขาไอ้นี่ว่ะเขา match ว่ะ match ด้วยสามารถปล่อยพลังน้ำแข็งแห้งได้ เนี่ยพลังแบบไหนล่ะครับไอ้ทุกคนสนุกอะเอาจริงคืออันเนี้ยเดี๋ยวโบจะลองไม่ match เขานะเขาจะหายไปเลยไหมถ้าเราไม่ match เขาแต่ว่าเราต้องรอ3 นาทีปล่อยพลังแถวบ้านหน่อยร้อนมากคุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะเสียงแม่ลีน่าเข้ามาเลย <laughs> เฮ้ยทุกคนมันสนุกอะอุ้ยเขาอยู่หาดใหญ่เลยเหรอโคตรไกลเนี่ยเดี๋ยวโบจะให้ดูนะอีก46นาทีถ้าเกิดว่าโบไม่ match เขาอะคือเขาจะหายไปเลยนี่เขาสั่งให้โบกดไลค์ <laughs> แต่ว่าโบจะลองไม่กดไลค์ดูขอโทษนะคะหรือเราควรกดวะเฮ้ยแต่ว่าจะทำให้เพื่อนๆดูไงคือเดี๋ยวเราค่อยมา match กันได้ไง เฮ้ยกดก็ได้ทุกคน <laughs> โบสงสารเขาเนี่ยเราจะแบบมีของขวัญให้กันได้ด้วยนะเนี่ยอันนี้คือของขวัญนะทุกคนทุกคนก็ต้องซื้อเป็นเพชรมาก่อนนี่ทุกคนตามนี้นะคะคือเราอะลองฟีเจอร์สุ่มแชทแล้วก็สนุกดีนะแบบว่าคุยกันมันๆไม่ต้องคิดอะไรมากเดี๋ยวเราจะมาลองฟีเจอร์สุ่มโทร
ลูกน้อยอันนี้คือเราโทรของจริงเลยนะแบบว่าเขาก็จะสามารถคุยกับเราได้นะ
ตื่นเต้นว่ะเราจะทำเป็นโทรไปหาเขาสุ่มโทรแต่ว่าบอกว่าฮัลโหลเอาฮาวาเอียนหนึ่งไม่ใส่เบคอนไม่ใส่สับปะรดโอเคเดี๋ยวดูว่าเขาจะตอบว่าอะไรเฮ้ยเอ้ย
สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะค่ะพอดีจะสั่งพิซซ่าค่ะ
เจ้ายี่ถาดครับ
<laughs> ฮัลโหลค่ะอันนี้อยู่จังหวัดอะไรคะ
จังหวัดเลยครับพร้อมส่งครับ
โอ้ <laughs> เลยไปอีกนิดเป็นจังหวัดอะไรคะ
ที่บ้านที่อยู่ครับ
<laughs> อายุเท่าไหร่คะ
6ครับ
อุ้ยจริงปะเนี่ย16หรอตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
นอนเล่นครับ
อ๋อ นอนเล่น
จะสั่งพิซซ่าไหมครับ
<laughs> เขายังให้เราสั่งพิซซ่าดู YouTube ไหมคะ
ไม่ครับ
โอ้ไม่เล่น YouTube เลยเหรอคะ
เล่นครับเล่น
อ๋อเล่นเหรอคะตอนนี้คุณกำลังอยู่กับช่องโบว์กัญญารัตน์นะคะ
ขอชื่อช่องได้ไหมครับขอชื่อ
ขอชื่อช่องเหรอคะโบว์กัญญารัตน์นะคะเฮ้ยมันออกยังไงอะคะ
พี่ต้องกดใจก่อนครับพี่ต้องกดใจก่อน
อ๋อถ้ากดใจคือเราจะสามารถออกได้เหรอกดใจ อ้าวออกเลย <laughs> ขอโทษ เฮ้ยดูดิ
ช่วยเราแก้เหงาในช่วงที่เรากักตัวหรือว่าเราไม่มีอะไรทำนะคะเราสามารถสุ่มแชทโทรคุยกันได้นะทุกคน
ความจริงเขายังมีอีกหลายฟีเจอร์เลยนะมีเป็นแบบปาร์ตี้แบบว่าแชทคุยกันเป็นกลุ่มหรือว่ามีดูวิดีโอด้วยกันดูหนังด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมีเยอะแยะเลยถ้าใครสนใจนะคะก็ลองไปโหลดได้นะแชทเดี๋ยวโบจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะทุกคนเป็นอะไรที่เพลินมากๆถ้าลุงน้อยไม่นั่งอยู่ข้างหลังโบก็จะลืมไปแล้วว่าวันนี้เรามีอัดคลิปกันเดี๋ยวโบขออนุญาตไปอัดคลิปก่อนนะคะว่าตอนนี้ประมาณบ่าย 2แล้วแต่ยังไม่ได้กินข้าวเลยเดี๋ยวเราไปดูอาหารหลังครัวมีอะไรบ้าง
เสร็จแล้ว
คุณแม่ของเรานะคะมีหน้าที่คือเตรียมอาหารให้เราแล้ววันนี้กะทิกี่โล
2 โล
วันนี้กะทิ2 โลนะคะจะบอกว่าเมนูนี้เป็นเมนูที่ถ้าใครรู้จักโบจริงๆก่อนที่เราจะมาทำวงการ YouTube กันเราเคยขายขนมจีนน้ำยาปูรู้ปะ
ใช่ เราเก็บตังค์ได้20,000
โอ้ยทุกคนแบบ
ถ้าเล่าแล้วต้องมีน้ำตา
คือเราอะแบบตอนนั้นอะคือขายอะไปส่งถึงนวมินทร์นะจำได้ป่ะลุงน้อยที่โบไปหาลุงน้อยที่นวมินทร์อะโบไปส่งถึงนวมินทร์เอาไปฝากลุงน้อยด้วยราค่าส่งอะไปคิดเขาประมาณ200เว้ยค่าทางด่วนหมดแล้วอะแต่เขาสั่งของเราเยอะนะเขาสั่งของเราประมาณ700แต่รู้ป่ะขายแทบไม่ได้กำไรนะเพราะว่าอะไรป่ะปูแน่นมากคือลูกค้าแบบติดมากๆเพราะว่าเจ้านี้เหมือนให้ฟรีไปเลยอะเอาจริง
อุ้ยคิดถึงเนาะมาเนาะเรากลับมาทำเมนูเนี่ยเราต้องกินแล้วมีน้ำตาแน่เลยอ่ะมันเป็นเมนูความทรงจำของบ้านเราเลยโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาเตรียมจัดจานกันเลย
ต้อง ใช่ใช่
สวัสดีเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะทุกคนทุกคนจะบอกว่าเมนูนี้นะคะอย่างที่บอกเลยนะคะว่าเป็นเมนูแห่งความทรงจำนะคะเพราะว่านี่นะคะทุกคนเอ๋ยดูปูเป็นก้อนมา ปูเป็นก้อนๆโห
โอ้เป็นตอนตอน
ดูอ่ะให้ดูตรงมีแสงดู
แม่
ใส่ปลาร้าป่ะหมด
ว่ะ
มีเอามาใส่ไหม
แต่ปลาร้าใส่อร่อยเลยนะ
เอามา
โอ้โหพี่น้อยเอ้ยขอถ่ายหน่อย ดู โอ้โหบอกแล้วลุงน้อยมันแซ่บนะลุงน้อยนะอ่ะ
โจ๊ะ ไป
ไปเรียบร้อยนี่โอ้โห
เราไม่ค่อยชอบกินเนื้อปูมาก
ทำไมอ่ะ
เปลืองไว้ให้ลูกกิน
อ๋อจะเป็นแม่ที่ดี
ชอบเสียสละตั้งแต่ไหนแต่ไรละ ต้องให้ลูกกินก่อนจริงมาเป็นแม่แบบนั้นอะจริงไหม
รู้แล้วมา มารอให้ลูกชมบ้างดิมาชอบบอกเองอะแล้วลูกก็ไม่รู้จะทำตัวไงอะเวลามาพูด
ใกล้วันแม่แล้วเนี่ย
เรามีคลิปวันแม่ด้วยนะเดี๋ยวให้ทุกคนไปดูด้วยนะ
มากๆปีที่แล้ว
คลิปนี้น่าจะลงหลังวันแม่มั้งวันแม่ปีนี้โบซื้อเค้กให้มาโอเคไหม
ไม่เอา มาบอกมาไม่เอาอะไรทั้งนั้นอะ
มาจะเอาอะไร
เอาตังค์
ไปเอาปลาร้ามาใส่กันไหม
ไม่ทันนะ
มันทันอยู่นะ
เอาไหม
มันต้อง
มันจะเป็นยังไงถ้าใส่ปลาร้าไหน ไหนปลาร้ายังไงหุยปลาร้าแบบกลิ่นแบบแรงมากเทเลยมาเทเข้าไปเลยโอ้โห
เพื่อความนัว
คนพี่น้อยคนนี่นะทุกคนอันนี้จานของโบลุงมาเอาปลาร้ามาใส่ของโบนิดนึงเออเทไปนิดนึงพอก็คือ
อันนี้เป็นปลาร้าต้มนะคะต้มแบบกองเรียบร้อยแล้วไม่มี
ใช่ อินเสิร์ตเองแล้วก็กินเองนะคะนักเลงพอ
กินคู่กันนะ
กินก็เตะเลย
มุกกินดีๆ
ผักต้องเยอะๆอย่างนี้นะ
แต่ถ้าไม่มีแม่โบจะทำได้อย่างนี้ปะ
มาช่วงนี้เป็นอะไรเนี่ย
ช่วงนี้ม้าสั่งเสียเยอะมากเป็นอะไรไม่รู้เมื่อวันก่อนไปบอกพี่บุ๊กว่าอะไรปะเนี่ยแม่น่ะรักพวกเขามากเลยนะถ้าม้าเป็นอะไรไปนะนู่นนี่นั่นอยู่นั่นน่ะ
เอาจริง
มาฟังนะถ้ามาเป็นมะเร็งหรือมาไปตรวจเจออะไรแล้วมาไม่บอกโบนะมันไม่ใช่เรื่องเลยนะ
โบมาเห็นแบบว่าสมมติเย็นเนี่ยกินข้าวกันอยู่ตกกลางคืนตีหนึ่งอ่ะแน่นหน้าอกอ่ะไปเลยอ่ะ
ตก กังคืนเลยเหรอ
ไปเลยอ่ะพี่น้อยหูหนูแล้วกลัวใช่ไหมไงมันไม่แน่นอน
ไม่มาต้องตรงกับชีวิตเว้ยเอาจริงๆแล้วอะ
มาไม่ได้กลัวความตาย
อ๋อ
มาไม่เคยกลัวเลยเพียงแต่มาห่วงพวกเองเท่านั้นแหละ
ก็อยู่กันได้นะมะ
อ้าว นี่ละลูกละ
ลุงไม่อยากตายหรอก
ทำไม
ลุงไม่กลัวตาย
แต่ลุงไม่อยากตาย
แต่ลุงอยากอยู่นานๆ
ใครๆก็อยากอยู่แหละ
เพราะฉะนั้นลุงน้อยอ่ะต้องรักษาสุขภาพดีๆรู้ป่ะทำทุกอย่างให้มันดูแลสุขภาพตัวเองถ้ายังอยากคุยกับเพื่อนๆอยู่อ่ะ
ต้องพูดนะทุกคนเพราะว่าลุงน้อยเนี่ยวัยรุ่นแกโชคโชนมากนะ
โหรถเมล์กรุงเทพอ่ะ
เป็นไงอะสมัยนั้นกับสมัยนี้เป็นไงไม่ต่าง
ให้ตังค์ ไปตามร้านอ่ะเมื่อก่อนเนี่ยเห็นใช่ไหมข้างทางอ่ะผักเพื่อนๆเต็มหมด
โคตรชอบเลยว่าร้านนั้นอะ
เดี๋ยวนี้ไม่มีให้เห็นแล้ว
เขาห้ามกินที่ร้าน
ไปมา ที่บ้านเนี้ยอยากกินอะไรทำเองให้แม่ทำแกงเขียวหวานนี่เดี๋ยวงวดหน้าทำแกงเขียวหวานด้วยแกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวานม้าตายไปเลยอะ
เขือแน่นๆไก่แน่นๆ อิ่มละ
ทุกคนโบอาจจะพูดได้น้อยนะโบอร่อยและเผ็ดมาก
สดปิ๊งเลยอ่ะ
โอ้โห ลูกนี้เอามา2 โล
ดูดกรึบขึ้นมาเลยอ่ะ
ถ้าโบไปซื้อ
หวานมากคนเอ๋ยว่าสภาพเมื่อวานเฮียคืออะไรเฮียบอกว่าท้องเสียมีไข้
โอ้โหในบ้านรีบใส่หน้ากากกันให้ไวเลยแล้วพี่บุ๊กโทรมาโบตรวจแยงจมูกให้เฮียหน่อยคือโบคือจะเป็นพยาบาลประจำบ้านนี้อยู่แล้วอะอุปกรณ์พร้อมเลยหน้ากากแมสแอลกอฮอล์ทุกคนช่วยเหลือกันมาก
แม่
หุยมาพวกขอ
มาจะเก็บไว้ให้แจ้
อ้าวแล้วลูกคนเนี้ย
อ่ะ
แกะ
มาดูของเจ๊กับของโบดิ
อ่ะ
มาไม่ได้เงินแล้วนะ
เอาอ่ะ
เนี่ย
โบอยากจะให้ทุกคนดูปูก็คือปูอ่ะทุกคนเข้าใจคำว่าปูปะ
เนี่ย ตอนย้อน ราดอะไร
เอา เมื่อก่อนลุงเป็นคนรับจ้างแกะปูเพื่อนๆแกะจนเขาไล่ออกอะ
เอาดีๆทำไม
ลักปูเขาไปขาย
ทำไมทำงั้น
เรื่องจริงหรือเรื่องอะไรวะเนี่ย
ก็แกะไปกินไปเขาให้มาโลนึงก็ไม่มีเนื้อไปให้เขาเลยอะเพลินไงกินไปแกะไป
ทำไมเป็นคนอย่างนั้นนะ
วัยรุ่นเนาะทำอะไรก็ได้
ไม่ได้
แต่ก่อนไม่มีกฎหมายนะ
มี
อยากฆ่าใครก็เดินมายิงนั่นน่ะ
กฎหมายมันมีมานานแล้ว
ไม่รู้ละมาอยู่บ้านนั้นมาเจอแบบนี้
สมัยก่อนจับกันไม่ได้หรอกจับได้ก็ไม่จับ
สมัยนี้ก็ยังเป็นอยู่ แล้วจะบอกไว้นะช่วงนี้กินน้ำยาปูดีเพราะอะไรป่ะกระชายเข้าใจแล้วทำไมสมัยก่อนเขาถึงแข็งแรงกันอ่ะเขากินแต่อาหารสมุนไพรเนาะ ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากกินข้าวแต่เหงานะคะทุกคน เราเบื่อเพื่อนซีต่างวัยเรามากคือบางคนก็จะเลือกดูหนังใช่ไหมแต่ว่านี่มีเพื่อนดูหนังด้วยเราสามารถกินข้าวแล้วก็เข้าไปเป็นวิดีโอแชทดูหนังด้วยกันได้เป็นกลุ่มๆนั่นแหละทุกคนก็อย่าลืมโหลดมานะ
ใครอ่ะ โอ้ได้ค่ะ
Litmatch มาลองพูดดิ Litmatch
ลิตมัด
Litmatch
ลิทแม็ก
โอเคตามนั้น
อยากเล่นโบลิ่งว่ะ
เคยโยนไหมโบลิ่ง
เคยแต่มันเอาตัวไปด้วยไงไหลไปด้วยไง
มันต้องเอาลูกไปอย่างเดียวเดียว
มือมันอยู่ในนี้ไงมันไม่ออกไง
เอ้ามันก็ต้องเอาออก
เนี่ยเพื่อนๆมันที่เป็นแตงโมอ่ะมันจะเอานิ้วสวมเข้าไปไงม้วยเวลาโยนนะไม่หลุดไง
เราต้องปล่อยจ้ะ
มันก็ดึงตัวเราไปด้วยไง
ไม่ได้พี่น้อยต้องปล่อย
ฟันเฟินหัก
เออเฮ้ยเนี่ยแกเชื่ออะไรแกได้บ้าง
โรคโควิดมันทำให้คนกลัวคนนะเพื่อนๆเห็นคนก็ไม่อยากเข้าไปหาแล้ว
เออไม่ขนาดเขานอนเขาเดินมาแล้วกลางร่มอ่ะล้มลงไปอ่ะยังไม่กล้าเข้าไปดูช่วยเขาเลยอ่ะ
เดินหนีกันโอ
มันไม่ได้อ่ะคุณ
้ยก็จะ
ตอนนี้เราไม่ได้รบกับโลกนะเรารบกับรัฐบาล
คุยกันก็ไม่ได้เฮ้ยมันจะเข้ามาใกล้กูดิ
เหมือนเรายังไม่ได้มีเกราะป้องกันไงถ้าเราฉีดวัคซีนแล้วเราก็จะมั่นใจมากขึ้นไงคือโรคอ่ะมันเป็นได้แต่โรคนี้มันเป็นแล้วมันตาย อ่ะทุกคนก่อนจะจากไปนะคะขอขอบคุณคุณแม่ด้วยวันนี้อร่อยมาก วันนี้นะคะเราขอฝากแอป Litmatch ไว้ด้วยนะคะเพราะว่าเป็นแอปที่เล่นไปนะคะไม่เหงาคลายเครียดได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญเล่นไปอาจได้แฟนจากเพื่อนกลายเป็นแฟนก็ได้สำหรับวันนี้ทุกคนสวัสดีค่ะ